สวัสดีจ้า คือวันนี้โคตรจะเหนื่อยครับ เหนื่อยแบบอยากนอนเลยทีเดียวฮะ อยากลงไปนอนเลย
แต่ก็ทำไม่ได้อะก็ต้องลุกขึ้นมาทำเพราะว่าวันนี้เนี่ยวันนี้วันที่ 11 ใช่ไหมเมื่อวานวันที่ 10 เป็นวันเด็กใช่ไหมครับเมื่อวานวันอาทิตย์เนาะ ก็ผมก็ได้จัดทัวร์นาเมนต์ครับอยู่ๆก็คึกจัดขึ้นมาเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยวันที่ 11 ตอนนี้มีผู้เข้าแข่งจนถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะคะ รอบ 8 ทีมแล้วนะแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาเนี่ย ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกผมแนะนำ OverTopup รับเติมเกม Slam Dunk ถูกกว่าเติมเอง 20-30% เลยทีเดียวเกมอื่นก็เติมได้นะวิธีเติมก็ง่ายๆครับแค่ทักไปทางเพจหรือว่าแอดไลน์ไปเลยเติมไวบริการเยี่ยมปลอดภัย 100% ถ้าสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ มาต่อครับเมื่อกี้ถึงไหนนะถึงรอบ 8 ทีมใช่ ก็มีผู้เข้าแข่งขันเนี่ย เข้าร่วมถึง 67 ทีมเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูเนาะ แล้วก็แบบการแข่ง อะไรเงี้ยคือแบบมันจะกาวๆหน่อยครับก็แบบ คือแบบยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอ่ะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคือแบบคุยกันในดิสติดต่อกันในดิสแล้วก็หาทีมแบบเฮ้ยผมเจอทีมนี้ เอ้ยทีมนู้นมาคุยหน่อยว่าแบบคือแบบมันจะนัวๆหน่อยฮะคือแบบโคตรกาวๆอ่ะจัดแบบกาวๆมัวๆซัวๆตัวๆเหลงๆเลย แต่ก็ผ่านกันมาได้นะจนตอนนี้เนี่ยถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วฮะก็วันนี้จัดวันสุดท้ายครับ ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นหรือว่า 18 นาฬิกานะก็อย่าลืมนะครับวันนี้ผมไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดที่ channel นี้เลยครับ channel TarcheuiCH ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป จนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะ ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยใครที่ว่าง ก็มาดูกันได้นะฮะก็สามารถติชมกันได้ครับเพราะว่าผมก็พูดคนเดียว คือ stream ในโทรศัพท์ฮะคือไปคุยกับคนอื่นก็ไม่ได้คือแบบมันจะเด้งเลย ก็จะแบบประมาณนี้กาวๆหน่อยเนาะ ก็ทัวร์หน้าหรืออะไรเงี้ยก็จะสามารถผมว่าจะซื้อคอมแหละก็เก็บตังค์ก่อนเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ฮะก็จะมาแบบชี้แจงข่าวสารอะไรอย่างนี้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย ก็ตบไลค์ให้คนละทีพอครับ นะแล้วก็คลิปวิดีโอหน้าอะไรเงี้ยคอนเทนต์อื่นๆผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆนะก็จะมีเกมอื่นปะปนเข้ามาปะปลายบ้างนะดูแต่ Slam Dunk อย่างเดียวเนี่ยมันก็เบื่อใช่ปะ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนในเสียงรถด้วยนะฮะตอนเช้าแม่งก็เสียงรถใช่ไหมตอนกลางคืนแม่งก็เสียงจิ้งหรีดครับทำก็ทำในโทรศัพท์ครับคอมก็กากครับแม่งกาวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ channel นี้ทัวร์ก็ทำกากๆครับ <laughs> ถ้วยรางวัลเนี่ยไม่มีครับ เนะ ก็ถ้าเพื่อนชอบเนี่ย ก็ตบไลค์คนละทีครับ คือแบบจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับต่อให้ยอดวิวเนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วอะตอนเนี้ย ก็แบบมี channel อื่นทำสแลมดงทำ Slam Dunk เนี่ยออกกันมาโคตรเยอะนะ ก็ทำกันไปเถอะครับใครอยากทำอะไรก็ทำเลยนะ ก็ channel นี้เนี่ย ก็จะแบบ fade ตัวเริ่ม fade ตัวออกไปนะก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ย ยังรักกันอยู่หรือว่าชอบกันอยู่ก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับผมก็จะแบบ stream เกมอื่นบ้าง cast เกมอื่นบ้างนะก็เกมนี้เนี่ยผมก็ได้แบบทำออกไป จนมันแบบมันเริ่มครบแล้วอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มทำอะไรดีแล้วนะฮะเห็นไหมครับเสียงรถเสียงอะไรแม่งโคตรเยอะเลย ก็จะมีประมาณนี้ครับคลิปวิดีโอนี้ ก็ ถ้ามันชอบอ่ะ อยากกดไลค์กดเลยครับกด sub กดอะไรแล้วแต่เพื่อนๆเลยฮะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ผมยังรักทุกคนเหมือนเดิมนะบ๊ายบายครับ